เอาเลยค่ะน้องเอล อ่าเอาหลอดที่ว่างค่ะ หลอดที่ว่างค่ะ หยดเลยค่ะบีบขึ้นมาค่ะบีบขึ้นมา เด็กบีบขึ้นมานะคะโอเคหยดไปในสีนับจำนวนด้วยค่ะ กี่หยดคะ ทั้งสีทั้งน้ำมันหยดลงไปเลยค่ะนับจำนวนเลยค่ะ หยดลงไปเลยค่ะอ่าถ้วยที่หนึ่งน้ำมันถ้วยที่สองสีค่ะแล้วแต่ใครจะหยดสีก่อนหรือว่าน้ำมันก่อนก็ได้ค่ะ นับจำนวนด้วยนะคะ อ่าให้ได้เจ็ดหยดนะคะ อ่าครบแล้วสีต่อเลยค่ะน้องออมหยดสีต่อเลยค่ะครบจำนวนไหมคะ ครบจำนวนหยดไหมคะ ถ้าครบจำนวนหยดแล้ว
ก็ครับเนี่ยแปด
ได้ค่ะได้ หยดเลยค่ะ น้องเป๊กหยดแล้วยังคะ หยดแล้วยังคะอ้าวทีนี้หยดแล้วสังเกตเลยค่ะสังเกตการละลายค่ะ อ่า ค่ะ สังเกตค่ะมองดูค่ะมองดูค่ะใช่ค่ะ น้ำมันด้วยค่ะน้ำมันด้วยค่ะแล้วก็เปรียบเทียบว่า อะไรละลายเร็วกว่ากันระหว่างน้ำมันกับสี อ่า ค่ะระหว่างสีกับน้ำมันน้ำตาลก้อน ละลายช้าหรือว่าละลายเร็วกว่ากันค่ะ อ่านับหยดด้วยค่ะ เก่งมากลูก ดีมากค่ะ จ้า อ่าค่ะ ลองดูนะสังเกตดูนะจับตามองเลยนะคะ ค่ะ
ใช้หน่อย
ดูว่าเปรียบเทียบค่ะเด็กๆสังเกตเปรียบเทียบอ่าลองใช้แว่นขยายส่องดูได้ค่ะ อ่านับจำนวนหยดด้วยค่ะ ใช้แว่นขยายส่องดูได้ค่ะ
งงก็ละลายแล้ว
จ้า อ่าทีนี้เด็กๆต้องตอบคำถามให้ได้นะคะ ว่า น้ำตาลละลาย เร็วในไหนละลายช้าอ่ะในเอ่อส่วนไหน ค่ะสองถ้วยเปรียบเทียบกันค่ะ จ้า สังเกตใช้แว่นขยายได้นะคะ ส่องดูได้นะคะ
เป็นละลายแล้ว ละลายเร็วกว่าเยอะเลย อ๋อคุณ ไหลไปเลยออม เห็นไหม
ละลายหมดแล้วยังคะ
ดูค่ะของออมแอมละลายหมด
โอ้ของออมแอมละลายเกือบหมดแล้วนะคะ โอเค จ้า มันขึ้นอยู่กับการ หยดสีของหนูว่า
มันละลายหมดแล้วน้ำเลยมันไม่ละลายได้ยังไงไม่อ่ะดูดิมันมันละลาย
อ่าของน้องกรณ์น้ำมันละลายไหมคะ
ครูคะ สีแดงละลายแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้เป็น
ค่ะค่ะ
น้ำเลย อันนี้ ปลาได้อันเล็ก เออ น้องปูเขาได้อันใหญ่เขาได้อันเล็ก แตกแล้ว สีดำ ทำไมมันใส่เยอะจังเลย แต่แล้วกูก็ใหญ่แม่ใส่เยอะ
เจ็ดหยดค่ะเจ็ดหยดค่ะ อ่าประเดี๋ยว